ตอนนี้เชฟกำลังหมักหมูเนาะค่ะเนาะ
ทุบเลยใช่ไหม
เลย
ที่ลุงมันสีเหี่ยวลงไหลบ่ผ้าเครื่องโอเคบ่หรือว่าผ้าสีจังใด
ผ้า สามดิ
สามแบบใดอ่ะมันผ้าเครื่องใส่แล้ว
เออ
ซีไปเลยบ่ ซีบ่นี่
เออซีกับซี
แต่ว่ามันสีบ่งามเด้
ใส่จังหน่อยจังแซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย หมูกระทะยั่วๆเด้อค่ะมื้อนี้
อย่าให้เห็น
โจกเลยหมด หมด เออไปเติมไปแบบนี้
มันก็สิทันใจเฮาบ่นะพี่น้อง
ช้อน ดีๆไม่ไหว
มาเด้อค่ะกินหมูกระทะน้ำกัน มีน้องจุยมีพี่พินมีป่านี่มีพี่ลุงเนาะค่ะเนาะ
จ้า
สามคนนี่อยู่นำกันตลอดเลยเนาะ
วันหยุด
หยุดมือเดียวกัน
หยุดมือเดียวกัน
มามามา
วันหยุดก็มาพบมาพอกันเนาะค่ะเนาะ พากันนั้นเลาะหากิน
ที่ไหนสักแห่ง
เพราะว่าหมองเฮ็ดงานมันนั่นบ่สะดวกเนาะค่ะมัน เฮ็ดของแบบนี้บ่ได้
เอาปลาลง ปลาปลา
ปลาลง ปลาลง
พี่ลุงรู้ว่าน้ำมันสิหลายโพด
ถ้วยมาตักออกค่ะ
ตักน้ำออก
ตักน้ำออก
มันสีเดือดมันสีมาใส่หมู
เอาปลาลงจุ่มหนีเลยบ่หรือว่าเอาปิ้ง
แมน ปลาจุ่ม
มาจุ่ม เห็ดแชมปิญอง
โอ้โอ้โอ้ยเกือบหลังหลังหลัง
เป็นหยังจะเอาล่ะ
เกือบฆาตกรรมกันนะ
เอา ตรงยากแต่เนาะ ตักใส่ละบัดนี้
ใส่ถ้วยไฟใส่มันเนาะนี่ยัง
เอาเอามา
บ่ใส่ดอกพิน
อืม
บ่ใส่ดอก
ใส่หยัง
อันนี้อันที่สอง
น้ำ
เอามาใส่หนูก็ได้จ้ะ
เออหนูสิสด
มาตักเออ
แล้วจังมาตักสดเอามันได้ สุกเห็ดนี่ ตักออกไปก็สดบ่ได้คือเก่า
เอาวุ้นเส้นลงมา
อย่าเพื่อเด้อผู้ใดสิกินก็คอยเอาลงเด้อเส้น
เอออย่าเฝ้า
บ่ต้องเพื่อกันเด้อผู้ใดสิกินก็แค่ลงแต่เจ้าของ
บ่ต้องเพื่อกันเด้อ
บ่ต้องเพื่อบ่ต้องหวังดี
บ่ต้องเพื่อแนวนี้ติ
บ่ต้องหักเด้อบ่ต้องหักแพงเด้อ
เออบ่ต้องหา เดี๋ยวข่อย บ่ค่อยบริโภคเส้น
โอ้โห
นั่น
กินคือเก่า
หมูกระโดด
เห็นบ่เห็นบ่อะน้ำมันเข้าออกเข้าแล้วนะ
มันก็
น้ำบ่แม่น้ำเอาออกบ่แม่น้ำออกบ่แม่น้ำเขา
น้ำใด
น้ำหมูตัวนี้หมดนี่
เอาขึ้นคือเก่า เอาทิชชู่อีกบ่
น้ำซุปน้ำชุบ
ให้เฮ็ดสุกซะก่อนยังวะจังสด
เดี๋ยวพักเนี่ย เดี๋ยวพัก ไข่ใส่ไปไข่
ยัง
ใส่ไข่กับล่นตักน้ำออกเลย โอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องยาก
เออนั่นน่ะ
แต่สิบ่มีหมองว่างอีกแล้วบัดนี้
ปุ่น วางข้างปุ่น
ข้างหลัง
เออข้างหลังปุ่นนั่นน่ะก็บอกให้เอานี่ละมาตัก
มัน
ตอนใดวะติ
ตอนไหน
ใส่น้ำหลายคนเนาะมันหล่น
เอาพอบัดนี้ละ
เดี๋ยวจังเติมเอา
อืม
ล้างไว้แก
คันว่ามันห่อนมันห่อนเลยเด้อันตัวปูมกลางนี่บอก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 ขึ้นเนี่ย
มันก็เบาได้อยู่
เอา
เอาปลาลงอีกบ่
แล้วแต่
ปลาสิเปื่อยเด้
เอาปลาลงอีก
จ้ะ
อ่า
ถือเอาลงในหันแล้วตักออกเลย
จ้ะ สุกบ่ล่ะ
สุกสุกสุกแล้ว
ละ
โอ้ยไม่หลาย <laughs> สอน สอนใหญ่ก็ได้ อันนี้ไว้ตักเนื้อซะเอา
อืม
ไปละเนื้ออยู่ใส่ ผ่อนหน่อย
ตอนน้อยตอนน้อย
สุดแสบเลยค่ะ
เบย
หมูหนุ่มวะ
อืม
นะ
อืม อืม
โอ้ เผ็ด
เจ็บไปนะ
ใส่อันบ่มีพริกบ่แม่นติ
อืม
ใส่อันมีพริกอยู่หน่อยนึง
โอ้ย
กินอันนี้เบิดซะก่อนด้วยจังเอากระดาษมาเช็ด
อืม
ทุกจังเอาลงใหม่
อืม เห็นไหมเฮลตี้ทันทีเลย เบาบ่
เบาๆทุกเบิดแล้ว
เบาไปกระดับเลยเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียเบิ่งอยู่กับมาเด้อ กินน้ำน่องน้ำนุงเด้อขึ้นฮอดคิดถึงคือเก่า น้องปอน้ำเด้อน้องปอหมูอ้วน
นอนละมั้ง
อืม
บ้านเฮาเดึกละ ตี 4 ตี 2 ตี 3แล้วมั้งแสบตาบัดนี้
อืม
พัดลมมันควนทุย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 ไปหาแม่
ต้องหัวใหม่มั้ง
เออ นั่นล่ะกินนี่ล่ะมื้ออื่นไปโยกกับลูกค้าทุยไทยทุยไทย
โอ้เดือดสนั่นหวั่นไหวว่ะ
อืมอืมแต่มือกู
สนั่นปันพืช เอาปลาลงอีกบ่เดี๋ยวเอาให้
กินไปรวดเดี๋ยวเจียวลงเองดอก
เฮ็ดอันนี้บ้านเขาก็แพงเด้
จำปียอง
อืม
เขาต้มไปแม่นบ่ดองไปแม่นบ่
อืม สด
มีอยู่ที่สด
อืม
เฮ็ดหยังกิน
ก็ไม่ได้กินทั้งสิ้นหรอก
พวกสุกี้จั่งซี้บ่
อืม อยู่แมคโคร ของซุ่มมื้อนี้ไปเอาแมคโครเบิดอยู่แมคโครมีเบิดสุอัน
อีหยัง
ปิดก่อนมันสิเสร็จยาก มันคือใหม่วะ
ไม่น้ำตาล
น้ำตาลก็ไข่
เนาะ
ก็มันนุ่มน้ำไข่ดิ
ก็นุ่มไว้อยู่เด้
อืม
แต่ว่าคันมักจั่งซี้สิเฮ็ดเป็นสุกี้พอดี
ฮ้อน
มันเลือกน้ำซุปบ่ได้อันนี้นะ
น้ำตาแตกเลย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดปานนี้กินเผ็ดบ่ได้ค่ะ
อืม น้ำเตา
คือฝนตก
พอแล้ว
ยังพอ
นึกว่าสิคีบมาให้ว้าวพอแล้ว
นี่บ่
มันมีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะมันก็เลยใหม่ เลยเสร็จออกก่อนเราจะเอาลงไหม
มันเสร็จง่ายไปอยู่
เคยฟิต เคย
หมดแล้ว
ชิมหมูยอค่ะหมูยอไก่
ทำเอง
ทำเอง โดยพี่พินทองกับน้องจุ้ย
จุย
น้องจุ๋ยนะคะ
อืม
เอิ้นผิดเอิ้นถือ
สูตรนี้แซ่บแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมแซ่บ
คงดีแล้ว
เด้งดี
เด้งดี
แต่ว่าบ่ไปซื้อกลางคืนหรอกไก่
อร่อย หอมมันหอมพริกไก่
สุดท้ายติดตามเอง เพิ่นให้มา ตำ ไปปิดไฟไหน
ทำให้เขาได้อยู่ต่อหันเนาะ อืม เมื่อพอกันเนาะ
อีกเดือนนึงรุ่นกันค่ะว่าปานนี้สิได้กับพี่ลุงสิได้อยู่ร้านนี้ต่อบอ
มันซูชิสิ
เดินทางมาพร้อมกันเนาะค่ะจากประเทศไทย
แป๊บเดียวปีหนึ่งแล้วเนาะ
ผู้จัดการเดียวกันแต่ว่าอัน
แป๊บเดียวนะรู้สึกว่าแป๊บนะ
เจ้านายร้านคนละคนเนาะค่ะเนาะ
ครบปีเดือนหน้านี่บ่ ครบปีเดือนหน้านี่บ่
เพิ่งไป
ที่10
เพิ่งรู้สึกว่าเพิ่ง
10 สิงหา
รู้สึกว่าเพิ่งไปกินอยู่ร้านอยู่บ้านเบียร์แป๊บๆเนาะช่วงที่พี่รวมส่งไอ้งุ่น
เนาะ จงไอ้งุ่น
ส่งไอ้งุ่น <laughs> ไปกินส่งไอ้งุ่น
หาว่าแต่หนูมาก็ได้ประมาณ4-5 เดือนแล้วเด้อหนูมาวันที่24มกรามานี่
เหลือ7 เดือนแล้วค่ะเดือนนี้เดือนที่7ถ้ามกราตัวที่เดือนที่6
เขาสิเขาเออสิเขาเดือนที่หก
เครื่องปี
อืม
เทิงปีแล้วแต่หนูมาวันที่24 พี่หนูบินสวนกันกับพี่ดิว
อืม อืม
เครื่องปี
ครึ่งปีละ
เวลามันไปแป๊บๆนะ
ข้าวเดียวนึงเด้หนูคิดว่านะ
อืม อันนี้ก็ยังปีนึงยังพันได้ได้อย่างเนาะ
จ้า
เก็บเงินหลายๆไปใส่บ้านเฮาไปใส่บ้านเฮาใส่แป๊บเดียวแล้วสิบอกให้เด้อ
เอ้ย
ผู้ซึ่งซอยนำก็อยู่ไสบุมาแต่ไสบุ
ได้หลายปี
ผู้นั้นก็แน่ผู้นี้ก็แน่
ปานนี้ใส่หนีค่ะเฝ้าใส่หนี
อันนี้ อันนี้เว้าเลี้ยงเว้าพื้นญาติพี่น้องในคลิปแล้วบัดนี้
อืม
อืมว่าพืชละติ
อืม
เออ
ถ้าเว้าบ่ซั่นเขาสิได้ยิน
บ่บอกถึงว่า
อย่าปากเด้อเขาเจ้าสิได้ยิน
อืมอืม
พูดถึงว่า
พี่น้องสิได้ยิน
อืมอืม
วันที่10นี่นะ แต่ว่า
10 สิงหาบ่
10 สิงหาเนาะ
จ้ะ
เดินทางมาจากมอสโกวันที่9
อืม
พอวันที่10ก็เฮ็ดงานเลย
เราที่ว่าไปอยู่ตุรกีกันนับพร้อมบ่
รวม
รวมอ๋อ
เพราะว่า
ก็รวมสิมันก็ไม่ยังไม่ได้กลับ
เพราะว่า
สัญญา1 ปีไง
เพราะว่าสัญญาอยู่
เออ
สัญญาปีต่อปีไงเฉพาะร้านนี้
ในเขาเด้
ไปอยู่ตุรกีก็เดือนหนึ่งพุ่นเนาะ
เดือนหนึ่ง
ก็บ่เกี่ยว
คิดคิดแล้วนั่นเดือนครึ่ง
ปาด
มาพักอยู่อัน
มอสโก
บ้านพักบริษัท
เออ
รอเฮ็ดเอกสาร
จักมื้อ
10 มื้อ
เพราะว่า
อันนี้
เสียไปซื่อ
ตอน
บัดนี้ก็ยาวเลยแม่นบ่
ๆยาวเลยบัดนี้
ยาวจนหมด
จนหมดละบัดนี้
หรือว่าเมียจักอันบ่
เออเมื่อซะก่อนเนาะเฮาเนาะเมื่อจัก
เออ
เที่ยวก่อนเนาะ
เออ
ครบ2 ปีกับเมื่อ
ครบ2 ปีก็เมื่อเนาะ
จ้ะ
เออ อยู่โดนปานนั้นลูกเต้าก็ลืมหน้า
เมื่อหาอัน พ่อหาแม่หาลูกหาผัวนะแม่ หาพี่หาน้องเมื่ออัน เอาปลาร้าปลาแดกมากิน
เมื่อหาลูกหาเต้าก่อนพ่อแม่บ่ได้ไปหาเพิ่นดอก เพิ่นไปดีแล้ว
ไปหากันบ่ได้
ไปหากันบ่ได้
ไปหากันบ่ทันได้ช่วง
แต่ไปเฮ็ดแต่เฮ็ดบุญนี่ก็ปีใหม่ก็บ่ได้เฮ็ดนำหมู่ก็มีแต่เอาเงินล่ะเฮ็ดให้นะ
เออ อันเฮ็ดบุญแล้วก็อธิษฐานไปก็ได้จังหนูนี่หนูโอนเข้าโรงบาลเด้
อืม อืม
พวกโรงบาลราชวิถีโรงบาลอิหยังผู้ป่วยยากไร้อิหยังซี้นะก็โอเค
บ่ทันได้เฮ็ดให้เพิ่นจักเทื่อน่ะแหม
อืม
ก็เลยเขาสิเฮ็ด อัน
อืม
ปีใหม่ เฮ็ดโลดซั่นเนาะ
ล่าสุดนี่ ล่าสุดนี่ได้ยินข่าวว่าหมู่ป่วยเป็นอัน
ไอพี่จิ้มนั่นไง
คนเฮาเดี๋ยวนี้อายุน้อยๆก็เป็นแล้วเนาะมะเร็งก็ได้
พอดีน่ะสอง
อืม ห้องบ่เก็บเสียงเลยจ้ะ
เรื่องมึง
เออมันคือเขา
ผลไม้เนาะค่ะเนาะ
ตวนลงหันอยู่
ก็ยังว่าอันบ่เจริญ
ค่ะ
เออ
มื้อนี้อันแม่ปานีสิพามาชิมผลไม้อันประเทศรัสเซียเนาะค่ะเนาะ มากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มีอันหน่วยหมากอีหยังแน่ก็พี่ลุง
สิซิมอันนี้ก่อนอีหยังนี่
บลูเบอร์รี่
อืม
จังใดแซ่บบ่
เป็นคล้ายๆมักหยังว่าบ้านเฮา บ่บอกรสชาติบ่ขึ้น
แซ่บค่ะ อมหวานอมเปรี้ยวบางหน่วยก็หวาน
เนาะ
หน่วยใหญ่ทรงสิหวานเนาะสิมึงดูหน่วยใหญ่อะ
อันนี้เขาว่าแซ่บก่อนหน่วยดำแม่นบ่
แมนอันนี้อัน
อืม
เชอร์รี่เชอร์รี่แดงเนาะค่ะเนาะ
เชอรี่
แซ่บแนะนำให้ซื้อสีนี้
อันนี้เชอร์รี่ดำ
อืม
อันนี้เชอร์รี่แดง
สีนี้แซ่บ บ่ขมแล้วก็บ่ส้ม หวานน้อย
กินอันนี้ลองมากินอันนี้มึงดูบ่เนี่ย
ๆหนูว่ามันสิขม
เชอร์รี่
สีเนี่ยขม
อืมกูสม
ดำกับเชอร์รี่แดง
ขมบ่ อยากซิมันนี่ไหมแต่ว่ากินบ่เบิดหน่วย
นี่ไงก็ พา อืม
อืม
อันนี้อมบางหน่วยกับอมเปรี้ยว
อืม มันก็ มัน
เป็นจั่งใด <laughs> เป็นแนวนั้น
อยากมีเกลือเนาะ
ตาก็เป็นแนวนั้น
ต้องมีพริกเกลือมันวะ
อืม
อืมเมื่อกี้กินหวานมา
โอ้
กินหวานมาแต่ว่าถ้าบ่กินหวานก็โอเค เห็นบ่
อืม หวานตา
ชิมดูสิ
ค่ะ
อืมหวานตา
เฮ็ดงานเมื่อย
ชื่นใจ
ๆมากินเนาะ
อืม
มันสิหาวดองๆเนาะ
แต่ว่าจังได๋ก็สู้ผลไม้ไทยบ่ได้
อืมแต่พอเขาว่าอัน อยากไปเมืองไทยผลไม้นี่ very good very good
อืม อืม อยู่นี่มีเงินก็หาแนวกินแซ่บซื้อแนวกินแซ่บบ่ได้เนาะ
หมากอันนี้เด้ หมากพลัม
หวาน
พำใส่แล้วนี่
ลูกพลัม
พลัมลูกพลัม เอาเอ้ย เป็นหยังคือใส่หัว
กินแล้วกินแล้ว
เอากินแล้วก็กินอีก
กินก็บ่ถามผู้เชี่ยวชาญเนาะบีบหน่วยแน่นี่ยังกินแน่นี่มันโสม
บ่
เอาถิ่มซะบ่แซ่บอีหลี
เอา
ส้มมันบ่
บ่แซ่บ
หน่วยมันอ่อนๆมันจังโสมมันจังเบิ่งหาเบิ่งก่อน
แซ่บบ่โอเคบ่
อืม
เปียกมันอยากสมๆ
อืม
โอเคอยู่
อืมอืมอืม
อืมอืม
เปลือกส้มแต่ว่าข้างในหวานแต่ว่าอันตอนนี้น้ำเยิ้มแล้ว
อืม
ตอนต้องเอาลูกคำ
เออลูกค่ำๆแล้วก็ลูกอยาก
อืม อืม
นิ่ม
นิ่มๆถ้าหน่วยแข็งๆนะเฮ้ยมึงเจอโลด
อืม อืมอืม
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้านผลไม้นะคะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านผลไม้
พี่ลุงนะคะ
ตอนนี้อยากได้ทิชชู่วะ
ใช่หลัง
อืม เอ้ย มันยังล่ะเอ้ยกินฮอดผลไม้ไทยเด้ อืม
อุ๊ย ชิมมันได้อีกบ่นี่เฮา
ในลูกท่อ
เอาลูกท้องขึ้นหน่วยใหญ่ก่อน
จังได้ก็ได้
คือกันมึง
บ่คนละอย่าง
อืม
อย่างตัวนี้ไม่ใช่คือตัวนี้เอา
อืม
อืมอืมอืม
หน่วยนี้นะหน่วยนี้หน่วยนี้ เป็นคนคือหมากอหย่างก็บ้วยเนาะ
อืม
อืม ตระกูลเดียวกัน บ้านเฮากับอัน เอื้อนบ้วยบ่แม่นบ่
มันคือว่าอันนี้แซ่บว่ะคนขาย
มันว่าตัวนี้แซ่บเนาะ
อืม ถ้าโตที่บ่โอเคมันสิเป็นยังไง
มันอยากขายมันก็สิว่าแซ่บเบิดนั่นล่ะ
มันว่าตัวนี้แซ่บมันว่าสิเด้เอา เป็นจั่งใด
เป็นจั่งใด
คล้ายๆกัน
เอ้า
คล้ายๆกัน แล้วมันคนละสายพันธุ์เลย
อืม
เดี๋ยวพอกินได้ ถ้าเอาไปขายบ้านเฮาก็บ่ได้ขาย นะ
ขายได้ขายความงาม
อืม
แต่ว่ากลิ่นมันก็หอมอยู่
อืม
ว่า อยากอมเปรี้ยวเนาะ
อืม
อืมอืม
อืมหอมอยู่แซ่บกว่าหน่วยนี้อยู่
อืมแล้วว่าก็ได้
ต้องอันเอากับพริกเกลือ
และ วิตามินซีโอเคเลยนี่
อืม
บ่ต้องไปซื้อวิตามินซีกินหยังนะ
สรุปผลไม้รัสเซียบ่ผ่าน
นี่เด้อันนี้อีกหน่วยหนึง
คือกัน
จะต้องชิม ให้มันเบิด อีกหนึ่งอย่าง
อืมไปก่อน
แต่อันทั้งหลายทั้งมวลกะอันนี้เด้อนางเอก
นางเอกบ่
เชอรี่
แซ่บบ่
บ่พี่ลุงมักนี่หนูพอมักนี่
สีใดแซ่บ
อันนี้มันอมเปรี้ยว
ขมบ่ ขมบ่
กับบ่ขม
บ่ขมเนาะ
กับบ่ขม
ซื่น
นี่ว่ะเนื้อมันหลาย มันกรอบกรอบจังเลยอะ
แต่สู้ตัวนี้บ่ได้เนาะ
อืมอืม
อืม
อันนี้โอเคกว่า อืม
เอาชิมหน่วยนี้บัดนี้ บ่คือกันเด้อจ้าอันเนี้ย คนละแบบ สายพันธุ์เดียวสายคนละสายพันธุ์เนาะ แต่ว่าแบบรูปลักษณ์เดียวกันเบิด
อืม
มีขน
มีขน ไม่มีขนแต่อันนี้ แต่ว่าลักษณะแบบลูกท้อ
มีดเป็นตะคมขนาดเลย
เอ้ากูบ่ไปตามมีด
อัน
ปานมองนึงไปมองนึงพุ่น
แมทเดียวแบบเดียวกันบ่บัด
เอ้า
ลอง คือกันหนูอ่ะ เบิ่งข้างในก็คือกัน
แต่วันตา
อืม เป็นอะไร
อืม
กินด้วยใดก็ถามกันเป็นแนวใด
จืด
อืม
เอ้าคือวางสั้น
โอ้มีรสชาติ
แม่นี่เตี้ย
จืด
เอ้า
อืม ซื่อๆอยู่ แต่กรอบ
เฮากินตามลำดับอีหลีตัวนี้
อืม
อันนี้ส้มแล้วนี่ตัวนี้รองลงมา ตัวนี้ไปจืดสนิทแล้วนี่
อืม
สรุปแล้ว
สรุป
ตระกูลนี่ตระกูลนี่อย่าซื้อมาซื้อเชอร์รี่กับหมากอันนี้
จ้ะ อืม อืม
กับอันนี้อันนี้พ่อโอเค
ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วพบกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบาย
ว่าสวัสดงสวัสดี